สวัสดีครับมาถึงโซนพระปิดตามั่งครับอันนี้ผมแยกโซนไว้นะครับ เอ่อพอดีอันนี้ก็ช่วยน้องมีนบุรีขายเหมือนกันครับผมนะฮะ โซนพระปิดตานะครับก็มีอยู่หลายองค์นะฮะเดี๋ยวลองดูให้ ออกมาดูก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ราคาย่อมเยาแล้วครับไม่รู้ ไม่รู้ว่า ใหม่หรือเก่าหรือขนาดไหนนะฮะนี่ก็ช่วยน้องขายเฉยๆครับมีเพียบเลยครับเนี่ย ผมชอบการส่วนตัวเนาะผมก็ซื้อมา ช่วยน้องเขาด้วยครับก็มาลองดูครับว่ายังไงฮะ นะครับ โอเคครับมาอันแรกเลยนะฮะนี่นะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาอยู่ในกล่องครับจังหวัดตรังนะครับจังหวัดตรัง วัดฟากฟรนนะฮะประมาณนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับโหนี่เก่านะเนี่ย ดูเนื้อดิครับ เนื้อเก่านะฮะเนี่ยครับ พระปิดตาต้องดูนานๆนิดนึงนะฮะนี่แบบนี้ครับข้างหลังเป็น ฎีกาแปลกนะครับ อืมพระฎีกาแปลกหรือเปล่า เขียนมาแบบนี้นะฮะ ครับ องค์นี้เป็นของจังหวัดตรังนะฮะนะครับ น่าจะเก่าพอสมควรฮะดูจากกำมะหยี่นะฮะยังสวยอยู่เลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้มาค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะฮะ ครับ โอเคครับเป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ วันนี้ก็เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับนะครับ ได้มาก็เกือบนั่นแหละเปิดเกือบแปดร้อยนะแต่ว่าก็คือค่าส่งค่าอะไรด้วยครับร่วมทำบุญด้วยเนาะ ผมก็เอาเงินส่วนหนึ่งของพี่ไปทำบุญด้วยนะนะครับ ก็ช่วยกันครับผมเนี่ยอันนี้ก็แปดร้อยบาทนะครับ พระปิตา มหาโภคทรัพย์นะครับจังหวัดตรังปีสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับโอ้จะยี่สิบปีแล้วครับเนี่ย แปดร้อยบาทนี่ครับอ่าเพราะนั้นลงเลขแปดด้วยนะครับ สวยงามครับเลขแปดนะฮะ ต่อมานะครับเป็น ที่น้องก็หามาให้เพิ่มเติมอีกองค์ก็คือ พระปิตาหลวงพ่อหมุนนะฮะรุ่นจตุธาตุนะครับจตุธาตุ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับองค์นี้ก็ น้องเขาบอกทันท่านทันหลวงพ่อหมุนปลุกเสกด้วยครับนะฮะ ก็เป็นเป็นเป็นองค์ที่บอกว่า เป็นต้นแบบของ พระปิดตาชมพูนุชนะครับนี่ครับคล้ายๆกันเลยครับ องค์นี้ก็เปิดสอง สองพันบาทนะครับเนี่ยสองพันบาทนะครับสวยครับเนี่ย สองพันห้าร้อยสี่สิบสองวัดซับลำไย ลพบุรีมั้งครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนาะครับ นี่ก็ สองพันบาทนะครับพร้อมกรอบนี้เลยฮะ ด้านล่างก็เป็นอุดด้วยว่านร้อยแปดนะครับ ของหลวงปู่หมุนนะฮะ พระอาจารย์ตัวเป็นคน รวบรวมมวลสารไว้นะครับนี่แล้วก็สร้างมานะครับผมได้มาสององค์ครับก็เลยแบ่งหนึ่งองค์นะฮะ นะครับ หนึ่งองค์ครับก็ลองดูครับนะครับหลวงปู่หมุนนะฮะ นี่นะครับพระปิดตา จตุธาตุนะครับ น่าจะเป็นเนื้อเป็นเนื้อโลหะครับผสมหลายหลายเนื้อนะครับ ครับสององค์แล้วเนาะเนี่ย ครับผม ต่อมาเนี่ย ผมอาจจะไม่ไม่ไม่รู้ที่จริงๆนะ อ่าก็ลองดูครับองค์นี้เป็นทางใต้มั้งครับเนี่ย องค์นี้บอกไว้เลยครับเป็นพระปิดตาทางใต้เนี่ย นี่ครับสวยงามจริงฮะ ไม่รู้วัดเลยครับ แต่เก่าจริงครับเก่าแน่นอนครับชัวร์ครับ มีคราบด้วยคราบ คราบกุเก่าด้วยเนี่ย นะฮะ เก่าแบบนี้น่าจะ จะลองส่องดูครับ อืม เนี่ยครับ โอ้โห เก่าจริงครับ นี่ครับ อืม ครับ โอเคครับ องค์นี้ก็แบ่งปันกันกันครับผมก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เงินส่วนหนึ่งก็ทำบุญด้วยนะครับนี่ ไม่ไม่มั่นใจเป็นที่วัดไหนนะครับ นะครับ นะครับ แต่เก่าเนื้อเนื้อเก่าครับก็วัดเอาครับ อ่านะครับอ่าจะใส่ วางให้ดูก่อนนะครับแบบนี้เนาะ ใส่ใส่นี้เลยก่อน จะได้แบบ ป้องกันไปด้วยเนาะโอเคครับ องค์ต่อมาครับก็จะเป็นนี่ครับ ไม่รู้ใหม่หรือเก่านะวัด สะพานสูงหรือเปล่านะครับ นี่ครับองค์นี้ครับ อืมดูไม่เป็นเลยผมอะนะครับ องค์นี้พร้อมกรอบก็ หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาท นี่ครับ เนื้อก็จะเก่าพอสมควรเนาะ นะครับ นี่แหละครับก็ลองดูครับเพราะว่า ผมก็ไม่แม่นเลย <laughs> พูดเลยเรื่องพระปิดตาเนี่ยแท้แท้หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจครับมีน้องถามแท้เปล่าพี่ เออ ดูไม่เป็นจริงฮะ นะครับ นี่ครับ สอบถามแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทเนาะครับ โอเคครับ นอกนั้นก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรเนี่ย พระปิดตาเหมือนกันเนาะ แต่จะเป็นเนื้อตะกั่วป่ะเนี่ย อันนี้ไม่ไม่มั่นใจติดปิดทองด้วยนะครับ ไม่รู้วัดนะครับ ไม่รู้ว่าสะพานสูงเปล่าวัดหนังหรือว่าสะพานสูง ไม่มั่นใจเลยครับเนี่ยครับ ก็องค์ละพันบาทนะองค์องค์ละพันเนาะแบบนี้นะฮะ นะครับลองดูครับ พระปิดตานี่เก่าแน่ๆแต่ไม่ ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าที่ไหนนะครับ มีสององค์นะแบบนี้เนาะมีสององค์เนาะ นะครับมีสององค์ นี่ครับ ต้องหาอะไรบังนิดนึง เดี๋ยวกล้องไม่กล้องไม่โฟกัส <laughs> ถ้าปิดตาก็จะนานหน่อยนะครับแบบนี้ฮะหนึ่งพันบาทนะครับมีทองด้วยปิดทองข้างหลังเนี่ย เนี่ยปิดทองด้วยครับข้างหลังเนาะครับผม อ่าหนึ่งพันบาท ถือว่าได้เราผมจะได้มีความรู้ไปด้วยเนาะจะได้มีความรู้ไปด้วยครับอันนี้ก็เหมือนกันครับหนึ่งพันบาทเหมือนกันเนาะ นะครับ นี่ครับ ไม่มั่นใจแต่ปิดทองข้างหลังเหมือนกันเนาะ หนึ่งพันบาทเหมือนกันนะครับพระปิดตานะครับ ใหม่หรือเก่าอันนี้ไม่ทราบนะครับนี่ครับแน่ครับผม นะครับ เหมือนองค์เมื่อกี้เลยครับน่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน อ่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันเนาะนะครับ อ่าต่อมาเป็นอะไรเดีย นี่เขาเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมมาแล้วเนี่ย องค์ละพันหมดเลยครับเนี่ยเขาเลี่ยมไม่รู้เขาเลย เคยเลี่ยมทองมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ พระปิดตา คุกลักด้วยมั้งครับเนี่ยคุกลักก็จะ เก่านิดนึงนะครับอ่าหนึ่งพันบาทนะครับ ไม่รู้วัดเลยฮะวัดนางวัด สะพานสูง หรือเปล่านะครับ ของพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะครับต้อง ต้องฝากไปพี่ช่วยดูนะครับว่ายังไงฮะ เงินส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญด้วยนะครับ อ่าหลวงพระส่งเรียบร้อยแล้วหนึ่งพันเนาะ ครับผม ลองดูนะครับอันนี้ ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาเดี๋ยวเขาใส่ถุงเอาใส่เดี๋ยวถ่ายรูปครับ องค์นี้ ปิดตาเหมือนกันครับเหมือนกันครับแต่ก็ไม่รู้ที่เหมือนกันหลวงพ่อแก้วหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะฮะนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็หนึ่งพันบาทเหมือนกันครับนี่ เนื้อก็มันๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวขอไปหาความรู้ก่อนเนาะเรื่องผ้าปิดตานะครับว่ายังไงฮะ แต่เป็น ชอบส่วนตัวครับตั้งแต่ที่ไปหลวงปู่หมุนมาก็ชอบผ้าปิดตาเลยครับ นี่ครับ เนาะ เป็นแบบนี้นะครับไม่มั่นใจว่าเป็นวัดไหนนะฮะ แต่เบาครับเบาเบานะฮะเบาดีครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ อ่า องค์นี้เนี่ยองค์นี้ขอขอขอเป็นองค์ปกได้ไหมเนี่ย อ่าครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะครับโอเค นะครับ ขออภัยครับมีลูกค้าโทรแป๊บนึงฮะ ครับผมต่อมาก็ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เหมือนกันนะฮะแต่เก่าครับ น่าจะเป็นทางใต้หรือเปล่าเนี่ย องค์นี้ครับ คาบเขียวเลยนะเนี่ย คาบเขียวเลยนะครับ องค์นี้ใช่ไหมฮะ ก็หนึ่งพันบาทเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยครับเหมือนกับองค์ทางใต้ ไม่ใช่องค์ใต้เหมือนกับองค์สีแดงเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ฮะ ลองให้ดูกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับยังไม่เช็ดกล้องเลยฮะ นี่นะครับ ส่องผิดด้านเมื่อกี้ขออภัย โอเคนะครับ หนึ่งพันบาทพร้อมส่งเหมือนกันนะครับ อืม ครับ นี่ครับพระปิตา โอเคครับ ต่อมา อันนี้ก็ วัดไหนไม่ทราบนะฮะ อืม นี่ความรู้น้อยครับ เนื้อรู้ใหม่อยู่ป่ะนะฮะ ก็เท่ากันครับ หนึ่งพันบาทนะครับ องค์นี้ อืม ดูดูไม่เป็นนะฮะจริงๆ หนึ่งพันบาทเหมือนกันครับเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันบาทนะฮะ จำง่ายๆครับ นะครับ ส่วนราคาก็มาคุยกันได้ครับ ผมก็บวกไปแล้วพูดตรงอ่ะ บวกค่ารถน้ำมันเดี๋ยวบวกค่าส่งไปด้วยนะครับนี่ครับ เราก็มาคุยกันได้ครับ อ่าส่วนพระปิตา โอเคครับเบอร์สององค์องค์น้อยครับไม่รู้วัด วัดไหนก็บอกผมหน่อยเนาะนี่ นี่ครับ นี่น่าจะเหมือนกัน องค์เล็กนะฮะ แต่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะฮะอ๋อคนละพิมพ์แต่คล้ายกันเนาะ แต่เนื้อคงใกล้ใกล้เคียงกันนะอันนี้ก็ ได้มาพอๆกันเลยครับ อันนี้ก็หนึ่งพันเหมือนกันนะครับ องค์ละพันเหมือนกันเนาะ ถึงองค์จิ๋วนะฮะ แต่ว่า ราคาไม่จิ๋วเนาะสำหรับผมอะนี่ครับ หนึ่งพันบาทไม่ไงครับเนี่ย สอง องค์ละนะครับ ลองดูครับ อ่า ลองดูนะครับ อาจจะเป็นพระใหม่พระเก่า วัดไหนก็ไม่ทราบครับ อ่า ลองดูครับ นี่ก็เป็นโซนพระปิดตาที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็มีเช่า เช่ามาบ้าง เช่ามาราคาสูงบ้างนะครับ ผมก็ ชอบนะครับ ผมชอบใน เรียกว่าชอบในลักษณะของพระปิดตานะครับ ก็เลย เช่ามานะครับ นี่ บางส่วนก็ ช่วยน้องเขาเช่ามาด้วยนะครับ นี่ อย่างหลวงปู่หมุนเนี่ยผมเช่ามานะ ราคาสูงนะครับ เขาเขาบอกทันท่าน เขาเขาไปเอาที่วัดเลย ผมก็เชื่อนะครับ อ่า ผมก็เชื่อ เนี่ย โซนหลวงหลวงปู่หมุนผมก็เชื่อนะ แต่ไปดูประวัติไปดูจากในเว็บแล้วก็มีนะครับ มีจริงๆนะฮะ นี่ นะครับ พระปิดตานะครับ โซนพระปิดตาทั้งหมดนะฮะ ก็เรียง เรียงไอเดีย เรียงให้ดูแบบ แบบนี้แล้วกันเนาะ อืม นะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งพันเนาะ ยกเว้นนี้สองพัน อันนี้น่า อันนี้ผมบอกไม่ไม่รู้เท่าไหร่พันห้าหรือ พันสามนี่แหละมั้งโอเค ลองดูครับ ลองดูคลิปผมนะ ลืมไปแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> ลืมลืมลืมราคา บางองค์แล้วนะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นโซนพระปิดตานะครับ ที่ มีอยู่ครับ อาจจะนานนิดนึงในคลิปนี้เนาะ ครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ครับ ราคาอาจจะ กลางๆ อาจจะไม่แรงมากนะครับ เพราะว่า เราก็แบ่งปันกันนะครับ อืม แบ่งปันกันนะฮะ ไม่รู้เขาขายอยู่เท่าไหร่ด้วยอ่ะ ไม่รู้ ใหม่หรือเก่า ไม่รู้วัดด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ สำหรับโซนพระปิดตาเนาะ อืม หน่อยถ่ายรูปตึ๊ก ตรงนี้ครับ สวยสีชมพูด้วยสวย อ่า องค์แรกสีชมพูนี่แปดร้อยจำได้ละ ดูราคาตามคลิปผมนะครับ เพราะว่ามีหลายองค์ผมอาจจะจำได้ไม่หมดเนาะ แต่คร่าวๆประมาณนี้แหละครับ บวกลบ พันบวกลบครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ